สวัสดีทุกคน ด้วยการทำงานหนักของฉันสระว่ายน้ำนี้เกือบสร้างเสร็จแล้ว แต่ฉันอยากมีกระดานกระโดดน้ำหนึ่งค่ะ ฉันต้องสร้างมันออกมานะคะ ฉันมีดินจำนวนมากที่เพิ่งขุดมา เอาดินเหล่านี้มาสร้างกระดานกระโดดน้ำนะคะ จำนวนควรพอแล้ว แต่ฉันอยากสร้างมาให้สูงขึ้นนิดหน่อย แบบนี้ก็น่าตื่นเต้นเมื่อเล่น